นี่คือบริเวณหน้าห้าง Central Chaengwattana ครับ Central Chaengwattana อยู่ขวามือครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้ารถการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ช่วง บริเวณสถานี แจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 ครับ หน้า Central Chaengwattana นะครับ วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ครับ ด้านล่างก็มีการเคลียร์พื้นที่ครับ เตรียมก่อสร้าง จุดขึ้นลงครับ เบื้องต้นก็จะคงทำท่อระบายน้ำท่อระบบสายไฟฟ้าหรือเปล่าครับส่วนนี้ครับ ก่อนนะครับแล้วค่อยสร้าง บันไดทางขึ้นลงนะครับ ตึกปัญญาภิวัฒน์อยู่ด้านขวามือครับ แถวแถวหน้าปัญญาภิวัฒน์ยังไม่ได้ วางเส้นทางวิ่งเลยครับ นะโซนนี้ครับ ตึกปัญญาภิวัฒน์ครับอยู่ด้านขวามือครับ ส่วนนี้ก็จะ เป็นคานคู่เป็นเสาคู่ครับ คร่อม ระหว่างเกาะกลางมาฟุตบาทเลยครับ แนวเส้นทางวิ่งก็จะเบี่ยงมาอยู่ด้านทิศเหนือครับของถนน แจ้งวัฒนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือของเราตอนนี้ครับ ด้านซ้ายมือนี้เป็นทางแยกเลี้ยวเข้าไปมสท.นะครับ หรือเข้าไปเมืองทองธานีนั่นเองครับ บริเวณตัวสถานีเมืองทองธานีครับโซนนี้ครับ เป็นหลุมเป็นบ่อโซนนี้ บริเวณซอย แจ้งวัฒนะปากเกร็ด 35 ครับโซนนี้ครับ บริเวณนี้นะฮะที่น่าจะเป็นสถานี เมืองทองธานีนะครับบริเวณนี้เลยครับ น่าจะเป็นสถานีที่ล่าช้าที่สุดแล้วครับ ของเส้นทางรถไฟฟ้าไม่ใช่สิของ สถานีบนแนวเส้นทางถนนแจ้งวัฒนะนะครับ สถานีที่ล่าช้าที่สุดก็คือสถานีศูนย์ราชการ Nonthaburi ครับ ของโครงการนี้ครับ แนวเส้นทางวิ่งบริเวณนี้ก็จะตีโค้งครับเบี่ยงขวาไปทางนี้นะฮะเบี่ยงขวาจุดนี้ครับหลบแนวทางด่วนบริเวณนี้ครับ อ้อมขวาครับ ตีโค้งวงกว้างพอสมควรนะครับโซนนี้ครับ อ้อมขวาหรืออ้อมไปทางด้านทิศใต้ครับ แล้วค่อยโผล่มา เข้าแนวถนนแจ้งวัฒนะที่บริเวณนี้ครับ แนวเสาแล้วก็ต้นเสาแล้วก็คานของเสาหัวเสาของ สำหรับวางเส้นทางวิ่งก็ติดตั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งชิ้นส่วนทางวิ่งครับ สำหรับบริเวณที่ตีโค้งนะครับ ตีโค้งมาเพื่อบรรจบกับ เส้นทางวิ่งก่อนเข้าตัวสถานีศรีรัชครับ จุดนี้เองครับที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อ ของสถานีศรีรัชแล้วก็จุดเชื่อมต่อไป ส่วนต่อขยายครับไปเมืองทองธานีนะครับไปทะเลสาบเมืองทองครับ จะเริ่มเชื่อมต่อกันที่บริเวณนี้นะครับ ก็คือตัวสถานีศรีรัชนี่เองครับ สถานีศรีรัชครับ ติดตั้งคานครอสบีม ของชั้น สถานีได้สุดแล้วครับ แต่ว่าเสาที่จะขึ้นไป เป็นตัว ชานชาลานี่ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้ย้อนแสงเต็มๆเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะมันย้อนแสงมากเลยครับ ช่วงสะพานข้ามคลอง ประปาครับ เสายังผุดขึ้นไม่ครบนะครับ มีแบบหลายช่วงเสาเลยครับโซนนี้ครับ อาจจะต้องติดตั้งคานเหล็กด้วยครับโซนนี้เพราะว่ามันช่วงเสามันจะห่างครับช่วงข้ามคลองนะครับ สถานีแจ้งวัฒนะ14ครับ ขึ้นโครงสร้างเหล็กของหลังคาแล้วครับ รับชมไปจนถึงสถานี TOT เลยนะครับ ในอีกมุมมองหนึ่งครับ สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติครับ ติดตั้งโครงสร้างหลังคายังไม่เรียบร้อยครับ ส่วนนี้ก็มี คานแบบ ครอสแบบยาวครับ มันจะเป็นการวางรางเพื่อสับหลีกครับ กระทรวงยุติธรรมครับด้านซ้ายมือครับกระทรวงยุติธรรมนะครับ สถานี TOT ครับ โครงสร้างเหล็กหลังคานี่ก็ติดตั้งแล้วครับ แต่ยังไม่เรียบร้อย 100% นะครับสำหรับโครงหลังคาครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับเรามาดูความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สถานีหลักสี่ครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับนี่คือชั้นชานชาลาครับ